สวยพี่
เอ้ยบ้านแตกรั้วบ้านแตกอ่ะ
นั่นแหละ
โอเคโอเค
พี่เวทมันดันพี่มันดันพี่ พี่เวทระวังระวังพี่เวท
นิวเจนนิวเจนเป็นนึงนะ
เออ
คน50พี่
โอเค
แต่สองยิงได้ปะ
จะล่วงจะล่วง
สองวะ
ล่วงล่วงล่วงตรง mark ล่วง
สามตัวตรงนี้สามตัวตรงนี้สามตัว
บนโคตรเจ็บอ่ะเต้มาบ้านไม้
ดาวสอง อีกตัวนึงในโรงรถ
นิวเจนนิว
หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยกูโดน
เฮ้ยเอาดาวแล้วนี่หว่า
ดาว
นั่นน่ะตรงนั้นเดี๋ยวตรงโคโน่ เดี๋ยวตรง mark ตรง mark นิวนิว
ชนะสองเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมากสวย
หมดหมดตาหมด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 
แค่นั้นแหละ
เต้ สวยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้
เต้ท้าย
เต้มาปิดเต้ มาช่วยเต้หน่อย
อย่าพลาด
ร้อยพาสอง
มันเป็นเม็ดนึง
โดนซ้ำหมดนี่ เอ้ย
เจ็บมากเลย
พาที่
เป็นเข้าวงได้ปะ
เอามาเรามีปืนอะไรอ่ะ
SVD
ป้อมยังอยู่วะไอ้เหี้ย อืม สองเล่นบ้านไม้ดีกว่า ใช่เฮ้ยวิ่งแล้วสอง
เดี๋ยวจากของนี้ให้
โดนโดนโดนมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเปิดโดนจากทางไหนวะ แดงเถือก
<coughs> ตรงไหน
ไม่รู้ผู้เล่นไม่โดน เอ้ยนี่เว้น คิวฟรีคิวฟรี เฮ้ยโดน50เว้น ตรง mark เว้นตรง mark เอาตรง mark ก่อนดิ
ไอ้บอลบังเกอร์มีนะพี่เวท
มาไหนไอ้วอ
สองหลังเข้า
ดาวดาว
สวย
หลังมันเขียว
เดี๋ยวข้างหน้าใช่ปะ
ใช่เฮ้ย
หลังพี่สองมีหลังพี่สองมีไม่ใช่หรอ
จะดาวเว้น
มีปะ
70 70
พี่สอง เอาตัวนี้ให้ได้อะ เหลือบ้านเขียวบ้านเขียวขวาพี่สองอะ
อยู่รั้วสอง
เราเล่นเนินได้เนินได้
เอ๊ะบ้านไม้หรือบ้านไม้หรือบ้านไม้ รั้วบ้านไม้เนี่ยพี่เวท
เล่นเก็บยาไปนึง
เห็นไหมเห็นมาปะ
พี่สองโอ้ จำแล้ว
เม็ดเดียวโชว์เลย
เป้ง
โอ้โห
พี่สองพี่สอง เป้ง
โอ้โห
มันจะร้องปะวะไอ้เชี่ย อ๋อ จริงมันไม่ได้บั๊กกูก็ยังแบบเดินได้กูแค่ปิดแต่กูทะลุตัวมาเลยนะ
นี่ไงมันเป็นสะพานเป็นสะพาน นั่นมาพร้อมกันพร้อมกันมา
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
สาม เอ้ยสองต้องเปิดแล้วน่ะ
เอาตัวหลังอะเอาเลย
เอาดิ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 
ผมไม่ทันแล้วน่ะ
99
จะดาว
จะดาวจะดาวจะดาว ตรงไหนดาวนิวตรงมาร์กเหรอ
ตัวดำปะ
เอาคนละตัวนิว
ไม่เหลือสะพานเหลืองอีกนี่
ไม่ใช่ไอ้นิวยิงคนละตัว
ดาว
เออพี่ตรงสะพานใต้สะพานมีอีกนะ ไม่มีไอ้บอลเล่นแล้วต้องรีบมาช่วยได้ไหมกูไม่มีบอลเล่นนะ
เดี๋ยวกูวิ่งขวา
เออ ไม่จ่อไว้เป็นเดี๋ยวกูป้าเลย
ไอ้แม่สวยตาย
ตัวซ้าย
ดาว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 
สวย
เหลือตรงมา
กู
เดี๋ยวกูป่าเลย เฮ้ยไง ดาวหมด
เที่ยว
หาย ไม่กูมี
ดูข้างหลังแล้ว
สองแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่ต้องซ้ำเราวงขนาดนี้ ขอหน่อยอีกสักลูก
อยู่ตรงโกดังนั่นแหละ
มีสอง ทำมันนะ
โอ้ยใช่
โอ้ยจะดาว เล่นเนินเล่นเนินเล่นเนิน
เนี่ยไปดูล่างด้วยดูล่างด้วย
ไปดูล่างด้วยนะไปดูล่างคนนึงอะไปขี่ไปดูล่างช่วยดูได้ไหม
อ้อมขวาอ้อมขวาแล้ว ไอ้เว้ยเอาตรงนี้ก่อนเว้ย
ไม่ได้ ตรงหินตรงหินตรงหิน
อยู่ตรงหินเหรอ
เออตรงหินนิวตรงหินเลย
ปะ
จะได้ถ้าเกิดถึงอ่ะ หินใหญ่หินใหญ่
กูพูดเลยฆ่าเลย ไอ้บอกย่องซ้ายมา
ระเบิดไปแล้ว เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยสวยนิว
Baby, we can get hot, maybe it's a long shot.
นิวใจเย็นนิวมันมีตัวกด นะต้องมีคนกดให้ก่อน
We should throw it back right now, now, now. Then in a little while, I see you start to smile.
โอ้โห มีตัว คิดด้วย
And you thought you forgot that you know
ปืนอะไรวะ เนี่ย
Baby, I can help it, nobody else can burn me up like you got me up in flames.
สตอเอ
From our very first kiss to our very last wish, you'll be running through my veins.
โอ้นิ วเนินเต็มเลยอ่ะ เราเล่นเนินนี้แหละแล้วก็ออกซ้ายด้วย นิวไปขวาไม่ได้นะโดนไอ้นี่ซ้ายอะพอได้อยู่ ไอ้พวกมีสองเองว่าจะดันพอไหมเนี่ย
เนินหน้ากูมีอยู่
นิวต้อง
ไปวิ่งไป วิ่งมากูข้างใน
มันจะมาดักรับกูเหรอ
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอดกูได้กูได้กูไปได้
มันกูต้องตรงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องอ้อมไหนอ้อมไหนแล้ว
ข้างล่างก็มี
วิ่งตรงๆเลย
ไปเลยแล้ว
เออมันไม่น่าดักแล้วนะ
เฮ้ยน่ากู
ข้างใน
น่ากูน่ากู
ไหนนิว จะดาวนิวดาวนิว แดงเชือกเลยจ้ะ
มามาดันขวา
เฮ้ยขวายิงมีปะนะ
มีฝากด้วยฝากกูฝากกูคีราคาอยู่ด้วย
ไม่ใช่ยาเยอะว่าพี่ยาเยอะ
เฮ้ยต่อยว่าสองต่อยว่าขวา
เคยจอดอยู่
ต่อยว่าแดงเนี่ย
เตะตาย
เอาสิบสอง
จอดอยู่จอดอยู่
ต่อย
เจาะ ของหมดแล้ว
700 900 เมตร
ไปข้าวสอง
ไปด้วย
ต่อยว่าหมดเลยสอง
ไอ้นิวตี้อยู่ซ้ายมันเจาะพวกมึงอะ
พี่นิว ดาวดาวดาว
ต่อยว่าอีก
ตาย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 เอ้ยมันวิ่ง
วิ ระวังซ้ายนะเว้ย
วิ่งไอ้บอลเขียวไปลง
ซ้ายทนายอะ
ดาว
ที่ผมไม่มียาแล้วอะ ไม่มีของเลยตอนเนี้ย
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วเต้มาเอาพี่เต้พี่ทิ้งให้แล้ว
นิวกูไม่มีไอ้วอลเล็ตดันแล้วนะ
วงอยู่กับเรา
กูเหลือสองลูกอ่ะ
เออจะวงเราดันเป็นนิดหน่อย
เหลือไอ้วอเหลือไอ้เต้ขอกระสุนเออาร์หน่อย
เดี๋ยวแม็กนึงตอนเนี้ย
ไอ้เนี่ยไอ้วอเขียวขวายังมีแล้วน่ะ
เฮ้ย
ตาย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 
ตายสวยสอง
โรงเรียน
เฮ้ยเนินเราเล่นได้เราเล่นเนินได้
คนนั้นกูมีM79อยู่เดี๋ยวกูหย่อนไปเลย
เอาตายมันตายเหลือสองตัว
อยู่ไหนอะ
ของก่อนแต่พี่
ใจเย็นใจเย็นเล่นเนิน ในโรงเรียนสองตัวแหละ
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้น
ไม่โดนบัก
สองอย่าเพิ่ง
โป
โอ้ยเอาดี
เพื่อนอีก
เอ้ยทำไมมันติดจอยเอ้ยครูโหแม่ง
อ๋อ
ชุบได้ชุบได้
เนินไหนเฮีย
ที่ผม
ได้
มันมาแล้ว
ไม่มีไอโฟน
กลับมา แล้ว ไอ้ว่าไอ้นี่กระสุนเออาร์กูหมดละ
มาแล้วเต้มาแล้ว
ไม่มีไอ้บอลกันใช่ไหม
กูต้องใส่แล้ว โอ้ไม่โดนอีก
กำลังจะยิงเลยติดคนว่าพี่สอง
กูไม่มีไอ้วอลเล่นแล้วนิว
ไอบอลพี่
ไอ้ว่าหมดแล้ว
ไม่มันอยู่ไอบอล วัดเลย แต่ที่พี่เคยวัดอ่ะ
ต้อง กูไม่มีของเล่นแล้ว
ไอ้กูไม่มีไอ้นี่แล้ว
กูไม่มีอะไรเล่นเลยไอ้วอลก็ไม่มีเล่นอะไรเลย
สองไม่น่าไปวัดกับมันหรอก เมื่อกี้ เนียนเลยเนียนเลย
เต้มันชุบมันชุบมันชุบ
จุ๊บเหรอ
เฮ้ยมีตัวมาหน้าบ้าน
มาดิ
เต้ดิเต้ดิ
มีตัวใต้บ้าน
ไอ้หน้ากู ชอบหนึ่งตัวว่ะ
กูเต้มันรู้อั้นกูโอ้ สวยเต้
ใช่
ช่วยนิวหน่อยเอ้ยช่วยเต้หน่อย เดี๋ยวขวางให้ขวางให้สกัดขาให้มัน
เปล่า
สกัดขาให้
ไม่ มันไอ้นี่มัน
ช่วยเต้หน่อย
สวย
อีกตัว
โอ้สามตัวเลยพี่นิวไม่ต้องมาแล้ว
อยู่ได้มันเจ็บมันเจ็บนิว สวยอีกตัวก็เจ็บ
ตรงนั้นเต็มหมดเลย
สวยชุบ
สอง
อีกห้องหนึ่ง
ชุบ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 
ชุบข้ามกำแพงนิดนิว
มายังอ่ะ
อ่ะมึงดูได้
ตัวเอ้ย อุ้ยสองจะดาวเจ็บตัวไม่มีตัวเลือดตัวนี้ไม่มีเลือด
สวย
สวยตัวนี้เจ็บมาก
ลูกซองเป็นเหมือน
สองซ้ายสอง
ลูกซอง
ไม่มีปืนไม่มี
ซ้ายซ้าย
ตัวนี้เจ็บ
ปาดเด้อลูกซอง
เอาเฮ้ย
สอง
ตั้งไงว่าผิด
แล้ว มึงดูดิไอ้เหี้ยอีกตัวแม่งเลือดเหลือ หกอ่ะแรงอยู่นะ
สามตัวเลยมั้งเนี่ยบ้านเขียวแล้วบ้านเขียว
ตรงไหน mark ดิเต้ mark ดิ
เฮ้ยกูเห็นสะพานด้วยนะ
แล้ว
โอเค
เว้ยเมื่อกี้
เฮ้ยนี่ไง
เต้โอเค
บ้านเขียวบ้านเขียว
จะตรงไหน
เนี่ยบ้านเขียวตรง mark อ่ะ
หน้าเราอ่ะเต้
อยู่ไกลตัวไกล
เออร้อยนั่นน่ะตรง mark เห็นป่ะน่ะ อุ้ยบ้านเขียวหน้าเราก็มี เสร็จแล้วไปดิ
ทำไมเมื่อกี้กูเห็นสะพานวะทำไมเมื่อกี้กูเห็นสะพานสองตัววะ
ดาวหนึ่งนิ้วดาวหนึ่งโดนระเบิด
มา เข้า มา
สวย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคุณตี้ปะวะ
เต็มเลย ไม่โดนระเบิดพี่ไม่เต็มเลยตรงเนี้ย
กูดึงเองกูดึงเอง
เอา
สอง
โอ้โดนอยู่โดนอยู่นิว
เจ็บ
มาดิดิ
อีเวนมารีบมาอีเวน
ดาวสอง
ตัวนิว
สวย
ตัวเดียวตัวเดียว
ในบ้านในบ้าน เนี่ยชุบเนี่ยชุบเนี่ย
เจ็บ
เดี๋ยวเปิดโคโน่ให้
เต้เต้ไปชุบเต้ไปชุบเต้ไปชุบ
นิ้วมันออกขวานิ้วมันออกขวามันออกขวา มันจะซ้ำกู
เจ็บอยู่อ่ะ มันเป็นหญ้าเป็นหญ้ายิงมัน
ออกขวาไอ้ว่า
เฮ้ยยิง
ไม่โดน
ปิดได้ไหม
ไม่ได้ หมดหมดหมด
เฮ้ยไม่ตายแล้ว
ยังไม่หมดตรงนี้ตรงขวากูโหมันซ้ำกู โอ้กูไม่ได้คิวเลยวะ
เป็นหญ้า ล้มสิพี่มันไม่ใช่หญ้าเป็นตัว
ครับ
เอ้ยมันจะไปชุบกันบ้างอ่ะ
เข้าไปนิ้ว
ชุบก่อนได้บ้างคนหนึ่งอาจจะตายแล้ว
ดาวไหม
โอ้ย ไป มันสองตีนะเนี่ยไอ้เหี้ย
จะดาวแล้ว
เออมันไม่คุณตี้
มันมีสะพานอยู่เมื่อกี้
เมื่อ กี้มันยังอยู่ ไม่เมื่อกี้มันยังอยู่บ้านไอ้นี่อยู่เลยตอนแรกอะแล้วมันพอมาบ้านนี้ปุ๊บมันมาเต็มเลย
กู วิ่งมากูเห็นสะพานอ่ะสะพานอ่ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันยังอยู่ไกลอยู่เลยพอเข้าบ้านนี้พอโดนระเบิดดาวปุ๊บมาปุ๊บโอ้โหสี่สามตัวเลยในบ้าน
กูยิงดาวไปสามดาวไม่รู้กี่ตัวไม่รู้ยิงดาวอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
พูดมั่วไปหมดอ่ะกูอ่ะไม่รู้แต่ดาวเยอะอ่ะ
ไม่ได้คิวเลยโอ้ ตายก่อน
ไอ้เหี้ยก็
ไม่รู้ว่า
เออแล้วเสีย
เยอะมาก
เฟิร์สคิวดิเฟิร์สคิว
เจ็บอ่ะ ถอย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 
เฮ้ยสแปนว่ะ
ตีมันอยู่นี่ตีมันอยู่นี่
นี่ไหน
มาดิ
แม่มดเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่มัน
ใช่
AW นะ เฮ้ยล่างมา
เฮ้ย
บัตร
ล่างมันต่อดิกูอะ
ไปลงเรือสแปนว่ะ ได้อยู่บ้านดำ
เช็ค
อันนี้ที่เราดิ
ครับ เต้มาระเบิด เอ้ยขอเอา นี่นี่นี่ ไปชาร์จบ้านไป
ไปเร็วๆเพื่อน
ยังไงยังไงยังไง
นี่ไง ขอยาหน่อยได้ปะ
อยู่ห้องไหน
โอ้กูโดนว่ะกูโดนว่ะ
ใต้บ้านใต้บ้านห้องขวานิ้วห้องขวา หลังบ้านแล้วหลังบ้านหลังบ้าน
ไหน
กำลังจะปาระเบิด
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย ดาวดาว
เต้เต้ไอ้เต้ไม่มี
ชุบดิชุบดิ
อย่างเดียว
ไปสองเพื่อน
มียากันไหมมียากันไหม
เจนเจนเจน
เจ็บบนหลังคา
มียากันไหม
ดาวหนึ่ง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 เพื่อน
หมด
สวย
ไม่เต็มหัวไม่เต็มหัวไม่เต็มหน่วยเลย ไปลองตีล่างมานะ
เออดูด้วยดูด้วย
มียาไหม
คนต้องเปิดสองอันเลย
เฮ้ยเต้มันบ้านมี
นี่ไง
ไปได้
เฮ้ยเกือบดาวโดนหัว
เดี๋ยวดิ จะดาว
110
บ้านเขียวดาวยังใช่ปะ
เฮ้ยกู
เขียว
โดนไอ้นี่ว่ะ
ไปเอาบ้านเขียวนี้ก่อนบ้านเนี้ยดาวแล้ว
เดี๋ยวดิบ้านเขียว
มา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 
ตามหน่อยตามหน่อย ใครมีโคโน่ขึ้นก่อนดิเป็นหนึ่งเช็คกันระเบิดก่อนเดี๋ยวเช็คกันระเบิดให้
มันขึ้นไปชูเพื่อน บ้านดำ
เช็คก่อนเช็คก่อนมา
สองตัว
เฮ้ยระเบิด
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูขับมันนี้ให้
อยู่ห้องซ้ายขวาอยู่ห้องซ้ายขวา
มาขึ้นหน่อย
มามามา สองขึ้นไปดิ
จะดาวเต้ ดาว
เจ็บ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 ห้องซ้ายเจ็บ
ดาวหนึ่งเต้
ดาวดาวห้องซ้ายดาว
ไปเอามานั้นต่อ
ปั๊มยาแป๊บนึง
มา เอาเบิดกู แป๊บ
<coughs> เพิ่งอย่าเพิ่ง
มาดิ ชั้นสาม
สาม
มาอย่าเพิ่ง
ไหวเปล่า
เอา
ดาวเหรอ
ใช่ใช่ ตามมาก่อน
เจอคิดคู่ข้างล่างพอดีเลยต้อง
ระวังตีแจมระวังตีแจมระวังด้วย
มันมีอีกตัวไม่ใช่เหรอมันเห็นมันชุบเพื่อนอ่ะ
เออ ไหนวะมันไปไหนอะ
เนี่ยดูดูรอบๆไปก่อน ห้องน้ำ
ถอยไปแล้วมั้ง
มา ชั้นสองครับ
เนี่ยเซน
เป็นขั้นบวกกัน
เรื่องอ่ะ
เออไปไปไปเซนทรัลไป <coughs> แน่ตีนอนน้อยนะ <coughs> แน่ตีนอนน้อยนะ
ไปแค่แม้ว่าเยอะขอหน่อยแต่น่า
มีซ่อม
นี่ไง
จะหยุด
เดี๋ยวกูเปิดโดเลย
เฮ้ยสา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 ย
เฮ้ยโดนหัว132ไกลอีก3 เมตรอ่ะ เฮ้ยรถมี2 คันขึ้นมาก่อน เฮ้ยนะกู
นิวมานิว ตรงนิ้วก่อนตรงนิ้วก่อนเฮ้ย
บนบ้านสอง
ดาวดาวดาวท้ายดาวบ้านเนี้ยดาว
กูโดนว่ะ อุ้ย เดี๋ยว
ทีนี้มีตัวชีต
ดาวเต้
ช่วยกูหน่อยตรงกูตรงกู
เอาก่อนเอาก่อนเอาสองเอาตรงสอง อยู่ไหนสอง
โอ้ตั้งไอ้วอดิไอ้วอดิ
เฮ้ยเกือบดาวตรงนั้นเกือบดาวเอาก่อน
เดี๋ยวดิเล่นก่อนเล่นก่อนโหมันซ้ำกูเลย
ดาว
นิวแหลกนิวแหลกจัดเลย
โอ้อันนี้ตีหนึ่งระวังระวังตีนั้นแจมนะ โหเว้นต้องเล่นคนเดียวอ่ะ สวยเว้น
มาเต้ตรงนี้ดิ
เว้นปั๊มยาให้เต็มเลย
มันอยู่ไหนวะตรงเนี้ยสอง
อาร์ตี้ผมแหลกหนักมาก
มันอยู่ไม่บนบ้านมั้งบนหลังคาหรือบนบ้านนี่แหละ
ไม่มันอยู่เนินมันอยู่เนินอยู่เนิน
เนินนั่นน่ะเนินข้างล่างนี่นิว
นี่นะกูเต้ ถอยละ
มันยังไม่ถอยนิวมันยังไม่ถอยมันย่ออยู่
นี่
นั่นน่ะมันย่ออยู่มันย่ออยู่
เนี่ย เต้
ก็ตรงกูตัวหนึ่ง
สวย
ตายตาย
ไปช่วยเว้น
จะดาวจะดาวไปจุดกูจะดาวเจ็บมาก
หลุดระยะป่ะวะ หลุดระยะป่ะ
กูออกกูอ้อมขวาได้นะ
ดาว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 ไอวอลดาวไอวอลดาวไอวอลเหล็กตัวหนึ่ง
หลังห้องน้ำอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ขึ้นเข่าไปแล้วสองสองตามเลยสองสองตาม ดาวดาวอุ้ยให้หัว
ตรงนั้นจะดาว เดี๋ยวมันเข่าใช่ปะ
เออต้องรีบตามเฮ้ยมันโหนมันจะโหน
มันข้ามตัวนี้มันข้ามตัวนี้ หัวแตก
สวย
สวยไอ้เหี้ยให้แต่หัว ไอ้เหี้ยกระสุนกูสามนัดแม่งหัว2 เม็ดเลย
มันด่ากูจำได้กูจำได้กูตามสุด
พึ่งนะนิว
มันกลางก็มีนะ
ตามเอง
ไปกระโดดลง
โดน
เอาดิ อุ้ย
ระวังระเบิดระเบิด
ก้อมเนินก้อมเนิน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งวิ่งออกขวาออกซ้ายเลย เข้าบ้านกลาง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เต้ลองระเบิดด้วยเต้
มาเต้ดัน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 
อุ้ยไอ้เหี้ยชุบได้ชุบได้ชุบได้
ชุบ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 เดี๋ยวกูเล่นไงเต้
<laughs> ไม่น่าลงหน้าต่างเลยไม่น่าลงหน้าต่าง สอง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 
เต้ใจเย็น
กำลังไปกำลังไป
บ้านพี่นิว
วุบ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 
ไม่น่าลงหน้าต่างเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยพาราเฟลด้วยเว้น
ตรงไหนเต้ เฮ้ยบนบ้านดักกู
บนบ้าน
เจนเจน เว้นปั๊มยาไปเว้นปั๊มยาไปเว้นปั๊มยาไป
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าขึ้นสองคนนะเว้ยอย่าขึ้นสองคนนะเว้ย
อย่าเพิ่ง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 ใครมีระเบิดปาก่อน
เฮ้ยขึ้น
มามามาเดี๋ยวเปิดโคโน่ให้ เอายาง
เจนเจนไปหนึ่ง
ไปไปเต้ไป
มาเต้ขึ้น
เดี๋ยวกูดักข้างล่างไว้
เฮ้ยเจ็บแล้วพี่ไม่มีใครเข้าฝั่งนี้เลยเหรอ
ลงมาแล้ว
มาหน่อย มันทำไม่โดนสวย
หมด
เฮ้ยไกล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 
ใหม่มา
ตีใหม่มาตีใหม่มา
ไกลที่ใหม่ที่ใหม่
เอาไว้ชุบดิ
ไอ้วอลใครบักขึ้นวะ
ไอ้บอกกูไอ้บอกกูกูตั้งลงไปข้างล่างกูไม่ได้บัก
ฮะ
มึงรอเลยมึงรอปาดเลยเว้น
ไม่รู้ละ
มาแล้ว
นักกูนักกูช่วยหน่อย
ตัวไปสองนะ
พี่เจ็บอ่ะเจ็บคนนึงอ่ะตรงเนี้ย
โอ้กู
ตัวไปสองอ่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรสวยแล้ว
โหดูเรื่องมันแต่ละตัวดิดูกูยิงดิโอ้โหตัวเนี้ย
ดูเลือดแม่งดิ โคตรเจ็บ เอาแต่คิวอ่ะตีเรา
เออ
ไอ้สองเกมนั้นมันก็ได้แต่คิว ดูดิ ที่เก้าเจ็ดคิวอ่ะ
ไอ้ชิตัว กูไหลไปเฉยเลยอ่ะเมื่อกี้ไหลลงไปหามันเฉยเลย
โอ้ย
ขึ้นมาดาวดาวดาวหนึ่ง
เอาหน่อย ยืมหน่อยยืมหน่อย ขึ้นดีกว่า
ทีนี้อีกแล้วซัมเดย์
เต้เต้ยืมหัวหน่อยดิ ยืมหัวหน่อยยืม เช็ค airdrop ก่อน
เต้เต้เต้เหรียญ
กูเก็บทุก airdrop อ่ะ
ไปเว้นตรงไหน
เฮ้ย บนเขาบนเขาที่เดิมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขวาดิขวา
เว้นนั่นน่ะเว้น เฮ้ยมันโอ้โหมันงัดหัวกู แม่งชุบได้ปะ
ตรงไหน
กูค้ำไว้หรอ
ตรงไหนตรงไหนสัก มันเขียวเหรอ
285 285ไม่เขา 285ข้างล่าง
เขียว เว้นเว้นรอก่อนเว้นเว้นรอก่อนหน่อยไอ้นี่ให้
เฮ้ย ไอวอไอวอเฮ้ยชิดกูตัวหนึ่ง ร้อย จะดาวจะดาวจะเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
ดาวดาว
เออเฮ้ยซ้ายมา เนี่ยยิงเลยดิไอวอม่วงอ่ะ เฮ้ยมันเน็ตปิงมันเน็ตปิงมันเน็ตปิง
ได้เฮ้ยมา
สองยิงก่อน
ดาวดาวดาวชุบเต้นิวชุบนิวไป
เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
สวย
เฮ้ยตีไม่หมา
เฮ้ยมันเน็ตปิง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนที่ใหม่เต้
โอเคโอเค เฮ้ยชุบกูคนไหน
ทางหาด
ตรงไหนตรงไหน
เลโซนเพื่อน
ปี ไงเว้ย
red zone red
เล
ไอ้เหี้ยไม่
zone
โซนเพื่อน
กูหลบ red zone ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ทางหาดยิงผม
โอเคโอเค
นี่ไง มัวแต่เก็บของก็ตายอ่ะอยู่ตี
ระวังเด้อออกหายเถอะ
กูอยากเนียนเปล่าวะไอ้เว้น
ไหน
นิวเนียนปะ
เฮ้ย เอดับคู่ ปกติเล่นเอดับสนาม ลงหลังด้วย
นิ้วแบบ
กี่ตัววะ
นะลงหลังด้วยนะ
เฮ้ยหลังมา
อะไร
เฮ้ยหลังมาหลังมาไอ้เว้นกระสุนเอสไน
เฮ้ยหลังมา ตัวเดียว โอเคโอเค
เฮ้ยนี่นี่นี่กู
เนี่ยนิว
110 110 110 110
ตายตายเอ้ยตีนี่แก ไปดูคนเดี๋ยวเก็บของเองเดี๋ยวเก็บของเองนิวเก็บระเบิดนิว
ตีที่บวกเราตั้งแต่ ที่นี่ที่เว้นบ้านนี้ก็จะไหนเต็มเลย
นิวเก็บระเบิดนิวเต็มเลย
โอเคโอเคเห็นละ
นิวระเบิดเก็บไม่พอ นิวเก็บระเบิดพอปะ
พี่เว้นเห็นไอ้บอปีกนกปะ
ไม่เห็นอ่ะ
นั่นน่ะข้างล่างอ่ะข้างล่างสีเหลืองอ่ะ
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
AW แต่ว่า ตั้งเลย
เอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่
โลกโลก
เฮ้ยมันโดดเห็นเปล่า
ดาเอ้ย110 110
เนี่ยตีท้ายแล้วมั้งตีท้ายแล้ว
พูดดา
จอดดิจอดดิ
มั้งนิวตีท้ายแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว กูล็อกอยู่นะกูล็อกอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็น ระเบิดเช็คนี่ก่อน
ตามมาตามมาตามมา
สวย
ตาย
สองตัว
มันบอกว่าไอ้วอไกลปะวะ
นี่ไง หน้าผม
เวลากู
เอ้ยเต้เต้เต้ดิ
บนเหรอสวยบนหมดเหลือล่างตัวเดียว
ไม่เห็น
สวย มาดิ
เขียวโดนไป80 9 41 12 ใช้ 4 14คิว
เนี่ยได้ตังค์แล้ว
ตาเราบ้าคลั่งมาก
แชมป์